เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาติดตามประเด็นร้อนกันเลยนะครับต้องบอกครับหลังจากจัดรายการไปเนี่ยนะครับกับเดอะตุ๊กนะครับหรือว่าพ่อตุ๊กของเราเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยกระแสร้อนแรงพอสมควรเลยเกี่ยวกับประเด็นในการเรียกตัวนะครับทีมชาติไทย50รายชื่อแต่ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะถูกตัดเหลือ23รายชื่อสุดท้ายอยู่ดีนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนออกมาเปิดประเด็นเกี่ยวกับการเรียกตัวทีมชาติไทยเนี่ยนะครับที่จะพบกับไต้หวันในเอเชียนคัพ 2027 มันจะมีทั้งเกมเล่นในบ้านและเกมไปเยือนนั่นหมายความว่า2เกมนี้เราต้อง6แต้มเต็มถ้าไม่6แต้มเต็มแล้วทางด้านของเติร์กได้แต้มเต็มมาเนี่ยบอกได้เลยว่าทีมชาติไทยงานเข้าโคตรๆแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องลดข้อผิดพลาดและลดสิ่งที่มันจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุดและเราจะต้องเก็บให้ได้ทั้ง2นัดนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดพ่อตุ๊กเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับว่ายังไม่ได้เห็นรายชื่อ50คนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะครับแต่เวลารายชื่อออกมาเนี่ยมันจะมีทั้งชอบและก็มีทั้งไม่ชอบอยู่ดีมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนและทุกคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะว่าทีมชาติไทยเป็นของทุกคนเกมนี้เดอะตุ๊กบอกว่าอยากให้มีชื่อนะครับของ3นักเตะอย่างธีราทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดาจักรพันธ์แก้วพรหมก็เดอะตุ๊กภาวนาแหละเพราะว่าเราต้องการเอาผลงานนักเตะที่ดีที่สุดเราไม่ได้ต้องการคัดเลือกผู้เล่นหรือว่าต้องการที่จะเฟ้นหานักเตะเพื่อไปเล่นเกมอื่นๆแต่ว่าเกมนี้มันคือเกมระดับเมเจอร์ที่จะต้องส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆคนคัดเนี่ยจะอยู่ครบสัญญาหรือเปล่าเพราะตุ๊กก็บอกว่ายังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เอาผลงานเอาความสำเร็จมาก่อนเพราะว่าอันนี้มันคือรายการใหญ่ไงมันสามารถผสมผสานได้นะครับไม่ว่าคุณจะเอาตัวเก๋าบูบุญมาอะไรประมาณนี้เอาเด็กดาวรุ่งที่คุณชอบมาอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามันต้องมีการผสมผสานเรียกตัวที่มันลงตัวการสร้างทีมมันก็เป็นส่วนหนึ่งไม่มีใครเขาเอาเกมแบบหลักๆแบบนี้มาสร้างทีมนะครับเราต้องไม่มองแบบแคบๆนักบอลเก่งๆต้องใช้งานคือไอ้คนเก่งอายุเยอะถ้าไม่ใช้นี่มันไม่ได้นะครับคือต้องบอกว่าเก่งอายุเยอะแล้วมันเล่นได้มันยิงได้มันแอสซิสต์ได้อย่างเงี้ยมันต้องเรียกเกี่ยวกับผลงานล้วนๆณเวลานี้แล้วเรามาเรียกติดทีมชาติกันอันนี้ก็คือสิ่งที่พ่อตุ๊กเนี่ยได้อธิบายไปนะครับว่าทำไมสาเหตุที่จะต้องเรียกนักเตะที่ดีที่สุดเพราะว่าทีมชาติไทยมันไม่ได้เรียกคนในอนาคตแต่มันเรียกคนที่เล่นดีในปัจจุบันเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แต่อาจจะมีการสอดแทรกผสมผสานไปก็แล้วแต่โค้ชเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็บอกว่าเฮ้ยเราอาจจะปล่อยให้กับมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยทำงานไปเองถ้าไม่ดีก็แยกย้ายหรือไม่ดีก็ปลดออกไปเซ่แต่จะเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้นะครับว่าเวลาที่คุณสร้างบ้านเนี่ยนะครับถ้าหากว่าผู้รับเหมาเนี่ยบอกว่าจะใช้ ปูนในการสร้างบ้านเกรด B แต่ว่าบ้านมันจะสวยแต่มันจะไม่ได้แข็งแรงมากในขณะเดียวกันครับสิ่งที่เราต้องการคืออยากให้บ้านมันแข็งแรงมากๆเราอยากใช้ปูนเกรด A เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผู้รับเหมาอยากจะใช้เกรดที่มัน drop ลงมาหน่อยแล้วถ้าบ้านมันถล่มลงมาเราจัดการฟ้องร้องคนนั้นไปเนี่ยสุดท้ายบ้านเราก็พังอยู่ดีบ้านมันล้มเหลวไปแล้วบ้านมันพินาศไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาเลือกอย่างที่เขาอยากจะได้หรือคุณอยากจะเลือกอย่างที่จะให้บ้านคุณแข็งแรงนั่นเองมันก็ฉันใดฉันนั้นทีมชาติไทยอะครับสมมุติสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาทำออกมาเรียกออกมาเราตกรอบเอเชียนคัพเราตกรอบบอลโลกเราตกรอบฟุตบอลอาเซียนเราตกรอบไม่มีแชมป์เลยสุดท้ายปล่อยให้เขาทำบ้านพังบ้านเละบ้านไม่มีที่อยู่นะครับแล้วใครต้องรับผิดชอบอีก4ปีหลังจากนี้นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำหรือไม่อย่างไรทุกท่านก็ลองพิจารณาดูอย่างคอมเมนต์นี้นะครับบอกเลยว่าเคสตัวอย่างที่มันติดทีมชาติชุดใหญ่ทุกวันนี้เลยนะครับมีทั้งเมสซี่โรนัลโดนากาโตโมะของญี่ปุ่นพวกนี้อายุอานามเนี่ยใกล้40กันหมดนะครับแต่มันยังติดกันอยู่เลยบางคน40ก็ยังติดเบื่อแนวคิดแบบนี้ครับยามคับขันนะครับจะอ้างเรื่องปั้นเด็กอีกไม่ได้แต่ถ้าเราไม่ได้ไปเล่นเอเชียนคัพคือเราจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ อีกหลายปีนะครับตรงนี้สมมติถ้ามันไม่มีอิชิอิเขาออกไปถามตรงๆเถอะครับว่าทุกคนรับได้ใช่ไหมปล่อยให้เขาแบบละเลงละเลงละเลงออกมาแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญจริงๆนะว่ามุมมองและวิธีการจัดการมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรโค้ชเขารับผิดชอบผลงานอยู่แล้วสมาคมฟุตบอลไม่จ้างเขาก็ไปปล่อยเป็นหน้าที่โค้ชดีกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ เขาว่าอย่างนี้เนี่ยแล้วคอมเมนต์ที่มาตอบคอมเมนต์แรกก็บอกว่าเราจะซวยเขาอะเขาแค่ลาออกนะครับแยกย้ายแต่เราต้องเสียเงินค่ายกเลิกอีกต่างหากรับผิดชอบโดยการออกเองนะขณะที่อีกคอมเมนต์ครับก็บอกว่าตกรอบเพราะว่าอีโก้เอาแต่ใจมันก็แค่หางานใหม่แต่ว่าความชิบหายเนี่ยไทยรับไปเต็มๆนะครับก็จริงนะมันก็มีอันนี้อยู่ที่ทุกท่านจะมองนะผมก็อ่านคอมเมนต์ที่วิพากษ์วิจารณ์บอลไทยทุกคนก็มีสิทธิ์หมดนะครับจริงๆครับฐานยังไม่มั่นคงจะต่อยอดยังไงเนี่ย ใช่ถ้ารายการอย่างนี้เราต้องการแชมป์แต่คิดจะสร้างทีมสร้างระบบสร้างเด็กใหม่ก็หารายการที่มันไม่ได้ไปต่อยอดขนาดนี้สิถ้าโค้ชคนนี้เขาไม่น่าจะเรียกธีราทรแหละครับเขาอาคติไปแล้ว ไม่มีจนได้บอกตรงๆไม่อยากก้าวก่ายโค้ชแต่นับวันยิ่งดูจะมั่วๆนะคิดเห็นอย่างไรครับทุกท่าน คนนี้ก็เลยมาตอบว่าเห็นด้วยเอาง่ายๆนากาโตโมะ39ก็ติดทีมชาติญี่ปุ่นนะครับลงไม่ลงก็ว่ากันไปแต่ลงนะ สถานการณ์ตอนนี้มันต้องเอาคนที่ดีที่สุดหรือเปล่าครับ เห็นด้วยครับเวทีรายการใหญ่ต้องมีพวกเขาต้องมีตัวเก๋าเกมสร้างเกมนะครับให้ดูมีสีสัน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าการมีตัวหลักประคองน้องควรทำหลังมีอุ้มกลางมีเจหน้ามีมุ้ยเอาไว้ประคองใช้ไม่ใช้ว่ากันแล้วการดึงตัวดาวรุ่งที่จะสร้างทีมก็สามารถทำได้แล้วสร้างชุดเยาวชนในระบบที่เล่นส่วนตัวมองว่าการจะทำทีมชาติมันไม่ได้หมายถึงชุดใดชุดหนึ่งแต่มันคือทุกชุดการเซตระบบมันต้องมองหลายปัจจัยที่สำคัญคือความร่วมมือนั่นเองนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยไอ้ที่มันคอมเมนต์กันมาทั้งหมดเนี่ยเขาก็บอกว่าพ่อตุ๊กเนี่ยหรือเดอะตุ๊กเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์นะครับเขาแค่แสดงความคิดเห็นภาวนาโค้ชจะเอาหรือไม่เอาก็เรื่องของโค้ชทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นหมดนี่ท่านนี้ก็บอกว่าใช่สิครับใครก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เพราะว่าถ้าแสดงความคิดเห็นไม่ได้ก็ทำไงอะครับพูดไม่ได้บอกว่าบางคนเนี่ยตรรกะลบๆเนี่ยบอกว่าอ้าวอย่างนั้นไม่ไปเป็นโค้ชเองนะครับอย่างนั้นแสดงว่าไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้นั่นเองนะครับก็เหมือนกับว่าเฮ้ยวันนี้ของแพงเอาทำไมมึงไม่ไปเป็นนายกอะนะฮะคือถ้ากูเป็นได้กูก็เป็นไหมคือก็ต้องบอกเนี่ยครับมันก็จะออกอารมณ์ประมาณนี้นั่นแหละครับคือไม่ใช่ว่าคิดอะไรปุ๊บไล่ให้ไปเป็นอย่างนั้นถ้ามันเป็นง่ายๆมันก็เป็นแล้วเซ่นะ ผมก็คิดเหมือนกับคุณปิยพงศ์ธีรศิลป์ธีรทรน่าจะมีชื่อในชุดนี้ประสบการณ์จะช่วยให้เกมดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะส่วนทุกท่านคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการเรียกตัวทีมชาติอย่างไรนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกิติพันธ์แสนสุขเนี่ยมือกาวสุโขทัยที่โชว์ฟอร์มโคตรเหนียวจนคนเรียกให้ติดทีมชาติรอบนี้อิชิอิใส่ชื่อลงไปใน list 50 คนจริงๆนะพร้อมกับเพื่อนร่วมสังกัดอย่างสลิงคานก็ติดมาด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ก็มาดูกันว่าอาจจะเบียดเป็นผู้รักษาประตูนะครับตัวเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ว่ากำพลเซฟดีมากนะ นะครับแล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าปฏิวัติยังไงก็ไม่หลุดอีกคนนึงเนี่ย อาสลานนท์หรือเปล่าคือก็ต้องคงจะต้องมารอดูกันแหละว่าจะใครเบียดใครกันแน่นะครับแล้วก็ยังมีอนันต์ยอดสังวานนะครับโอ้โหต้องมาถ้าอนันต์ฟอร์มขนาดนี้ไม่มานี่ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับมีรายชื่อของอนันต์ยอดสังวานอันนี้ตามคาดเลยนะครับไม่พลาดแต่คราวที่แล้วเนี่ยมันมา3ใช่ไหมแต่คราวนี้มา2อัครพงษ์พุ่มวิเศษก็มานะครับตัวแทนจากลำพูนเข้าโผ50คนแต่ว่า ทางด้านของตะวันเนี่ยโดนตัดออกไปนะครับแต่สุดท้ายคงจะต้องมารอดูกันนั่นแหละว่าไอ้23คนมันมีใครบ้างตอนนี้มันก็เรียกมาก่อนไงนะครับผมว่ามันยังไม่จำเป็นจะต้องไปตื่นเต้นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะว่านักเตะที2อย่างอนิตพงศ์กิจคามจากเทโรก็มาอาทิตย์บุตรจินดาก็มาไงคือ50คนมันก็เยอะอยู่นะมันไม่ใช่น้อยๆนะครับเขาก็เรียกมาก่อนแหละว่าจะมีใครเป็น list ในรายชื่อตัวผู้เล่นครับส่วนล่าสุดเลยเนี่ยนะครับไปเช็คมาอีกทีนึงเนี่ยก่อนตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะมีชื่ออุ้มกับมุ้ยนะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับไล่ชื่อธีรทรกับธีรศิลป์ในโผ50คนเหมือนจะไม่มีในการเจอกับไต้หวันนะครับแต่อันเนี้ยต้องบอกว่าเดี๋ยวรอเขาประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนึงแล้วกันว่ามีหรือไม่มีสิ่งที่พ่อตุ๊กภาวนา อยากให้มีโกอุ้มอยากให้มีธีรศิลป์ตอนนี้สื่อแทบจะทุกสำนักเนี่ยยืนยันนอนยันการันตียันกันแทบจะหมดแล้วเนี่ยนะครับว่าไม่มีธีรศิลป์แดงดากับทางด้านของธีราทรบุญมาทันแล้วผมก็ลองไปเช็คคอมเมนต์ดูนะว่าถ้าไม่มีแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหมขอสักนิดนึงแล้วกันนะ บางท่านก็บอกว่ามุ้ยไม่เท่าไหร่แต่อุ้มนี่สิน่าจะเรียกมาช่วยน้องๆอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ 3-40 นาทีมันก็มีประโยชน์คือเอาจริงๆคนไทยดูบอลเป็นขึ้นเยอะนะครับแล้วทุกคน ทีมชาติอะนะครับเขาก็เชียร์เนี่ยอย่างคนนี้เขาก็บอกว่าตอนแรกก็ชอบอิชิอิอยู่นะแต่ดูหลังๆเรียกตัวแปลกๆบางตัวดีๆอยู่ๆติดคู่เซนเตอร์หลักจะได้กี่โมงตอนนี้ อันนี้คือประเด็นสำคัญคู่เซนเตอร์หลักเราไม่มีตัวจริงนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันเจ็บหมดไงอันนี้ว่าเขาก็ไม่แฟร์นะแต่ว่าเอาจริงเราไม่มีจริงๆนะครับเอ้าจะทำอะไรก็ทำคุมทีมมากี่ปีแล้วผู้เล่นยังไม่ได้ชุดจริงสักทีเปลี่ยนแม่งทุกทัวร์นาเมนต์โอ้โหนี้ระบายอารมณ์มันจะไปเล่นเข้ากันได้ไงบอกจะสร้างทีมนักเตะอายุน้อยแต่บางคนแม่ง30ยังติดย้อนแย้งมากตัวอย่างเคสอย่างเงี้ยนะแบ็คอย่างเงี้ยเอาใครนอกจากอุ้มในเมื่อมันยังไม่มีตัวแทนแล้วตัวแทนที่เรียกมาแต่ละคนเล่นไม่ดีจุดบอดตลอดทำไมไม่เรียกอุ้มมาก่อนญี่ปุ่นนากาโตโมะแบ็คซ้ายยังเห็นติดอยู่เลย ตอนนี้มันยังติดอยู่เลยเนี่ยดูตั้งแต่เด็กไม่เห็นจะเปลี่ยนตรงไหนเลยในเมื่อแกนหลักมันต้องมีอ่ะก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับคือแฟนบอลไทยเขาก็เดือดอะนะเอาจริงอันนี้ตามคอมเมนต์เลยนะครับคนเม้นต์อย่างเงี้ยโคตรเยอะนะทุกท่านอ่ะฝากติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ